สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ใน channel กับมินนะคะ ในมินแฟมเมดนะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องบอกว่าเราห่างหายไปนานมากๆเลยนะคะสำหรับการรีวิวนิยายวายนะ เพราะว่าช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงที่เราย้ายบ้านเนาะแล้วก็บิวบ้าน แล้วหลังจากบิวบ้านเสร็จใช่ไหมคะ ก็มีโควิดมาระบาดอีกรอบนึง ซึ่งทำให้โรงพยาบาลอะยุ่งมากๆเลยนะ แล้วก็หาคนขึ้นเวรซึ่งเรานะคะก็ไม่ได้ว่างเลยขึ้นเวรตลอด แล้วก็สงกรานต์ก็ไม่ได้หยุดเลยนะทุกคน เพิ่งจะมีวันหยุดกับเขานะคะ เราก็เลยจะมารีวิวนิยายวายให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ นิยายวายเรื่องนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นนิยายแบบขายขำแบบน่ารักน่ารักมากเลยนะ โดยเรื่องนั้นนะคะก็คือเรื่องอาการเป็นไงไหนบอกหมอนะคะ โดยคุณนักเขียน Mostly Cloudy นะคะ เรานะคะอ่านใน readawrite นะ มีทั้งหมด 30 ตอนจบนะคะ แล้วก็นักเขียนเขาติดคอยไว้ตอน NC ซึ่ง NC นะคะ มี 1 ตอนด้วยกันติดไว้ประมาณ 2 คอยนะคะ แล้วก็เรื่องนี้มี e-book ด้วยนะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เปย์ e-book อะไรเนาะ คือเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นแนวมหาวิทยาลัยนะ โดยนายเอกของเรานะคะ ชื่อแน็ก แน็กนะคะก็เป็นนักศึกษาคณะหนึ่งอยู่ปี 4 เนาะ ซึ่งแน็กเนี่ยมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนะทุกคน คือเขานะคะชอบสังเกตพฤติกรรมของเพื่อนเขา แล้วก็เดาว่าเพื่อนคนไหนรู้สึกยังไงเนาะ แล้วเขาก็ชอบเดาว่าเอ๊ะเพื่อนคนนั้นนะต้องชอบคนนั้นแน่เลยหรือว่ายังไงอะไรเงี้ย ซึ่งการเดาของเขาเนี่ยเขาเดาถูกทั้งหมดเลยนะ ด้วยความที่เขามี skill การเดาที่ดีนะ แล้วก็มีดวงที่ดีนะคะ เขาก็เลยตั้งมั่นตั้งใจนะคะว่าจะลองซื้อหวย จะซื้อหวยนะคะ ให้ถูกรางวัลที่1 แล้วเขาจะได้ไม่ต้องทำงานนะ ด้วยความสามารถด้วย skill อันนี้นะคะ ก็เลยทำให้แน็กของเราเนี่ยไปซื้อหวยนะคะ งวดแรก ก็ปรากฏว่าไม่ถูกนะคะทุกคน เขาก็แบบเฮ้ยอะไรทำไมมันใช้กับหวยไม่ได้นะ เพราะว่า skill ของเขาเนี่ยมันแบบมันดีมาก มันถูกทุกครั้งถูกตลอดนี้นะ เขาก็ไปบ่นให้เพื่อนๆของเขาฟังนะคะ เพื่อนๆของเขาก็บอกว่าเนี่ยมันมีข่าวลือว่ามีนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเราเนี่ยที่อยู่คณะแพทย์นะคะ อยู่ปีเดียวกันนี่แหละ เป็นคนใบ้หวย แล้วก็มีคนไปซื้อหวยตามเขาแล้วก็ถูกด้วยนะทุกคน พอแน็กได้ยินนะคะ ก็รู้สึกสนใจมากๆเลยว่าแบบเฮ้ยยังไงก็ต้องตามไปขอหวยอะไรประมาณนี้ วันหนึ่งนะคะ แน็กกับเพื่อนนะคะ ก็เลยตามไปที่คณะแพทย์ พอไปถึงที่คณะนะคะ ก็เห็นกลุ่มฝูงชนกลุ่มหนึ่งนะคะ แบบเฮ้ยลุมอะไรกันอยู่เนาะ แน็กกับเพื่อนก็เลยเดินไป ก็เห็นเป็นเหมือน standee อะค่ะ standee ของคนคนนั้นเนาะ แล้วก็มีเหมือนกระถางธูปมี ผ้าสีที่แบบไว้ผูกขอหวยแล้วก็คนขูดอยู่อย่างนี้นะซึ่งคนคนนั้นนะคะก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะคะพระเอกของเราเนี่ยชื่อจาฟานะหรือเรียกสั้นๆว่าฟานะฟานะคะก็เป็นหนุ่มหล่อแบบหล่อเลยเป็นเดือนคณะแล้วก็รูปร่างสูงหน้าตาคือหล่อคมเข้มอะไรอย่างนี้พอแน็กเห็นนะคะว่ามีคนขอหวยอยู่ใช่ไหมเขาก็เข้าไปร่วมแจมเลยทุกคนเขาก็แบบไปขูดหวยเลยทุกคนไปขูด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 โดยแบบไม่ได้สนใจรอบข้างเลยก็ตั้งใจขูดนะจนรอบข้างเนี่ยคือเสียงเงียบไปแล้วนะคือไม่มีใครอยู่พอพระเอกของเรานะคะกำลังเดินมาแล้วก็อยู่ตรง standee นั้นพอนายเอกรู้ตัวใช่ไหมก็แบบเฮ้ยสะดุ้งเนาะเหมือนทำอะไรไม่ถูกอะค่ะทางด้านพระเอกเนี่ยคือเขาอะคิดว่าตัวเองอะไม่ได้ใบ้หวยไม่ได้ทำอะไรเลยนะแล้วก็ไม่ชอบด้วยที่จะต้องมีใครเอา standee ของตัวเองหรือว่าเอากระถางธูปเอาอะไรมาขอหวยตามที่เขาไปในที่ต่างๆเนี้ยค่ะคือพระเอกอะไม่ชอบเลยก็เลยเหมือนดุนายเอกเนาะว่าแบบถ้าเอาอะไรมาตั้งเอาอะไรมาอย่างเงี้ยก็เก็บไปทิ้งให้หมดนายเอกของเรานะคะก็โดนดุอะเนาะก็เลยทำตามก็เลยอะไปทิ้งแต่ในการขูดครั้งนั้นนะคะนายเอกของเราได้เลขเด็ดค่ะทุกคนมา2เลขนะเขาก็เลยไปซื้อหวยนะคะให้เพื่อนๆเดานะคะว่าหวยนั้นจะถูกไหม ไม่ถูกนะคะทุกคนก็คือแบบนายเอกก็แบบเฮ้ยทำไมตัวเองไม่ถูกแต่คนอื่นที่มาขอหวยนะคือถูกกันหมดนายเอกก็แบบ เอ๊ะมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยอย่างนี้นะแต่เขาก็แบบอ่ะไม่เป็นไรช่างมันนะหลังจากนั้นก็คือไปเรียนไปอะไรตามปกติเนาะแล้วพอ2อาทิตย์ถัดมาใช่ไหมคะหวยมันจะต้องออกอีกแล้วค่ะทุกคนแต่ครั้งนี้นะคะเขาจะขอตามพระเอกไปแบบเงียบๆทุกคนก็คือเหมือนไปนั่งร้านกาแฟในคณะแพทย์เหมือนตามพระเอกอะไรเงี้ยค่ะแต่วันนั้นที่นายเอกตามพระเอกนะคะก็ไม่ได้เลขเด็ดค่ะทุกคนเขาก็เลยกลับไปหอแล้วก็ไปนอนแล้วก็หลับไปแต่เขานะคะฝันว่าพระเอกเนี่ยมากอดรัดเขาเหมือนแบบงูรัดอย่างนี้นายเอกก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาทุกคนแล้วก็ไปเปิดเน็ตเนาะว่าแบบถูกงูรัดเนี่ยต้องซื้อเลขไหนแล้วเขาก็ซื้อเลขนั้นนะแล้วงวดนั้นน่ะก็ปรากฏว่าเฮ้ยนายเอกของเราถูกหวยทุกคนหลังจากที่นายเอกถูกหวยงวดนั้นน่ะนายเอกของเราคือดีใจมากๆนะแล้วก็ยกย่องพระเอกนะคะให้เป็นเทพเจ้าส่วนตัวเองเนี่ยเหมือนเป็นลูกช้างอ่ะคือแบบเทพเจ้ากับลูกช้างคือแบบถวายชีวิตถวายแบบให้เทพเจ้าว่าแบบเฮ้ยถูกหวยอะไรอย่างนี้ซึ่งในการถูกหวยครั้งนี้ค่ะนายเอกของเรานะคะก็บนไว้ว่าถ้าเขาถูกหวยงวดเนี้ยเขาจะเลี้ยงข้าวพระเอกทุกคนแต่ในการเลี้ยงข้าวพระเอกอ่ะมันก็มีความยากนะเพราะว่าพระเอกของเราอ่ะก็เรียนก็ยุ่งเนาะแล้วก็ไม่ได้มีเวลาไปเจอไม่มีคอนแทคกันอะไรเงี้ยซึ่งทำให้นายเอกของเรานะคะค่อนข้างตามพระเอกเหมือนไปจีบพระเอกอะเวลามองพระเอกก็ตาเป็นประกายอะไรเงี้ยนะเพราะว่าพระเอกอะให้เลขเขาใช่ไหมแต่นายเอกของเราคือแบบเลื่อมใส ใช้คำว่าเลื่อมใสพระเอกอย่างนี้ดีกว่า จนเพื่อนๆที่อยู่รอบพระเอกอะค่ะคิดว่านายเอกมาจีบพระเอกแล้วเพื่อนคือเพื่อนของพระเอกอะก็แบบ ship เป็น shipper แบบอย่างดีให้พระเอกกับนายเอกนะจนมันมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะก็คือว่าเพื่อนของนายเอกเนี่ยเข้าโรงพยาบาลเพราะถูกยิงเนาะแล้วตอนนั้นอะมันต้องเหมือนมีคนไปกรอกประวัติให้เพื่อนนายเอกเองเนี่ยอาสาที่จะไปกรอกประวัตินะแต่พอเดินไปกรอกประวัติอะค่ะปรากฏว่ามือสั่นมากๆไม่สามารถแบบกรอกได้เพราะว่ากลัวเนาะเพราะว่าเพื่อนอะโดนยิงพระเอกนะคะมาเห็นก็เลยอาสาแบบเดี๋ยวเขียนให้ก็พูดมาเดี๋ยวเขาเขียนให้นายเอกเห็นอย่างนั้นนะคะก็เลยเหมือนซาบซึ้งเนาะแล้วก็เป็นโอกาสอันดีที่เขาจะขอเลี้ยงข้าวเขาก็เลยขอเลี้ยงข้าวพระเอกเป็นการตอบแทนที่ช่วยให้เขากรอกประวัติของเพื่อนสำเร็จอย่างนี้นะซึ่งพระเอกนะคะจากตอนแรกแบบนิ่งๆเงียบๆคือไม่ค่อยสนใจอะไรก็แบบโอเคเขาอ่ะจะยอมไปกินข้าวด้วยละกันอะไรอย่างนี้หลังจากนั้นเราก็จะไม่สปอยแล้วนะคะทุกคนคือหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะเหมือนพระเอกอ่ะก็จะค่อยๆเริ่มสนใจนายเอกส่วนนายเอกอ่ะตอนแรกก็คือไม่อะไรนะคือเลื่อมใสเขาอย่างเดียวอ่ะคือเลื่อมใสคืออยากขอหวยคือตามไปใกล้ๆอะไรเงี้ยแต่พระเอกของเราอ่ะคิดว่านายเอกมาจีบเราก็ชอบนายเอกไปแล้วอะไรประมาณนั้นก็เรื่องนี้นะคะก็แบบสนุกอ่ะ ความคิดของนายเอกอะมันตลกมากๆเลยทุกคนคือด้วยความที่เขาอะคิดว่าตัวเองเป็นลูกช้างอย่างงี้เนาะแล้วก็พระเอกอะเป็นเทพเจ้าอะไรเงี้ยมันทำให้คำพูดของนายเอกอะดูน่ารักดูตลกมากๆเลยแล้วก็เรื่องนี้นะคะมี NC 1 ตอนนะคะตอนที่ติดเหรียญนั่นแหละ NC ก็น่ารักน่ารักละมุนละมุนเนาะไม่ได้แซ่บมากแต่ก็อ่ะดีสำหรับเรื่องนี้ ก็ใครนะคะที่ชอบแนวแบบอ่านง่ายๆสบายๆนะคะ no drama เลยก็เรื่องนี้เลยแล้วก็ตลกอ่ะอ่านไปก็แบบขำๆคือตลกเป็นนิยายคลายเครียดได้อย่างดีนะคะสำหรับสถานการณ์ช่วงนี้นะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนละกันนะคะก็เพื่อนๆดูแลตัวเองด้วยนะช่วงนี้โควิดระบาดหนักมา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 กก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนละกันนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย